เอาละครับสวัสดีครับก็ได้อยู่ผมเร็วผมเล่นเกม Zombie Catcher มือปราบซอมบี้ ซึ่งเอามาปราบแล้วก็เอา น้ำมาขายให้มนุษย์กินเอาซอมบี้แล้วให้มนุษย์อะไรเนี่ยมีหมา ด็อกเตอร์ จะให้เราดูโฆษณาอย่างเดียวเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่าเรานั้นเป็นพ่อค้าขายน้ำนะ ขายน้ำปั่นน้ำสมูทตี้อะไรต่างๆน้ำ Slurpee เพื่อเอามาขายให้มนุษย์กินเป็นน้ำทำมาจากซอมบี้เขาไม่รู้ว่าคือน้ำซอมบี้คนเลยซื้อมากินว่ามันอร่อยที่สุด สำหรับเขานะโอเคเกมนี้ก็สามารถอัปเกรดอาวุธปืนอาวุธใหม่ๆมีหลายแบบก็มีการแต่งตัวโคตรแพง แล้วก็การอัพเลเวลเพื่อเพิ่มน้ำอัปเกรดน้ำให้เร็วขึ้น เกมนี้ก็แบบ ว่าเราต้องไปฆ่าซอมบี้เราต้องแบบจับตัวซอมบี้มาทำเป็นน้ำ เหมือนรีดนะรีดเลือดจากซอมบี้มานั่นคือเกมมันมีหลายๆด่านมาก แต่ด่านน่าจะยากๆอย่างนั้นเลยถ้าจับซอมบี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะลงก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ เพื่อดูคลิปของผมเป็นคนแรกโอเค งั้นก็เริ่มกันเลย เห็นตอนที่หนึ่ง ด่านแรก เราเล่นอะไรนะหมดซ้อมไปละ นี่หลังจากที่มันแบบหมดสอนเสร็จแล้วนะ อุ้ยมัน ชิบหายละ ไม่อุ้ยได้เกือบมันหนีรอดแล้วยังได้อยู่เดี๋ยวทุกคน มีที่นิ่งเหรอ ไม่ได้ตัวสีฟ้าเกือบหนีรอดแล้วเกือบจะไม่ได้แล้ว เฮ้ย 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 สองตัวติด มันมีใส่เกราะด้วยนะ โอ้โหเกือบจะไม่ได้ตัวมาละ ถ้าไม่ได้นี่ซวยเลยนะ ก็คือคงจะได้แบบเงินน้อย อัพ มันจะให้กูดูโฆษณาอย่างเดียวเลย โอเคเราได้ตังค์มาอัพปืนกันเถอะ นี่ไงโอเคร้านเราเวล5แล้ว มีการอัปเกรดนั้นได้ ใช่อัปเกรดได้ ใช้ดูแล้วทำให้ได้ทำให้เร็วขึ้น แพงจังเอาไป โอเคมันได้น้ำเยอะขึ้นกว่าเดิม เงินเยอะด้วย โอเคเรารีบไปล่าอีกตัวสีฟ้าตัวหนึ่งกว่าจะได้ทำน้ำสมูทตี้รสใหม่รสสีฟ้ารสน้ำอะไรไม่รู้น้ำสมูทตี้ตัวฟ้า อาวุธรองไม่มี อุปกรณ์แต่งตัวไม่มีอะไรเลยมาเริ่มกันเลย โอเคเลยดูดิ ยังขาวด้วย โอเคยิงข้าวได้ตังค์ ครับ สองตัวติด โอ้นี้สี่ตัวเลยเหรอ ยิงค้างคาวก่อนดีไหมยิงหนอนยิงค้างคาวเนี่ย เก็บตังค์ก่อน โอเคน่าจะได้มาสักสองตัว จะไปไหนโอ้ยติด เรียบร้อยเกือบ ไง อยากเย็นซะเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยไอ้ซอมบี้มาละเยอะอยู่ โอเคทำตัวสีน้ำฟ้าๆแล้วน้ำอะไรก็ไม่รู้น้ำฟ้า เข้าไปเข้าไป นี้ให้แบบใช้ไอ้นั่นอยู่ได้ เงิน300ครับ เพิ่มราคาจะได้เงินเยอะๆหน่อย วันนี้ไปล่าต่อดีกว่าเดี๋ยวตัวฟ้าไม่มีขายน้ำ เดิมกันเลย โอ้โหมันโดนหนี ไปไหน เรียบร้อยจะกระโดดไปไหน โอ้ยไม่โดน อ๋อโดน ไป ไม่ ไปไหนไปไหนอย่าเพิ่งมานี่มานี่ เกือบเข้าป่าไปแล้ว เรียบร้อย โอเคอะไรอ่ะเราได้แรงใหม่ อะไรอ่ะอ๋อ โอ้ด่านนี้เราได้เป็นแบบแท่งสารเคมีสีเขียวๆลูกแท่งอะไร มาสองอัน ไม่เอา ซื้ออะไรนะมั่งเนี่ย อัปเกรดอาวุธก็ไม่ได้ โอเคนี้ก็หมดละ3 2 1หมดเวลาดีใส่ โอเคร้านอัพ ร้านวิว6ได้พื้นตะข่ายมา นี่คืออะไรคือแรงเหรอ อ๋อมันคือแรง ตัวหน้านี่คือแรง ทำไปแล้วนี่ อุ้ยหรือว่าจะซื้ออาวุธก่อนดีวะ มีอาวุธ600 บาทโคตรแพง เดี๋ยวรออันนี้ก่อน อีกทีเดียวขาด100 ซื้ออาวุธก่อน มันให้เราอัปเกรดนี่ค่อยอัปเกรดนะ เร็วเร็วเร็ว600แล้ว สีฟ้าขายหน่อยสีฟ้า น้ำฟ้า ขาดนิดเดียว นี่ให้เราอัพอยู่นั่นแหละ ขาดอีก50ขาดอีก45โอเคจะครบแล้ว ขายดิ ปึ๊บ ปึ๊บขายดิ5 บาท เรียบร้อย600 บาท เดี๋ยวรอ14 15 วิ ตัดไปดีไหม ไม่ต้องรอหรอกมันจะได้แล้วนะ โอเคเราซื้อมาแล้ว ขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆ หมดพอดี2 ตัวไปใส่ก่อน โอเคเลื่อนด่านใหม่กับอาวุธใหม่ ใช้ได้แค่3 ครั้งด้วยนะ3 ครั้งต่อรอบ นี่คือเปลี่ยนอาวุธโอเค ขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ยไปไหนไอ้ไซเกาะ ยิงหนอน มีอยู่ตัวเดียว ลองใช้อาวุธใหม่ดิ โอเคเป็นอย่างนี้นี่เอง มันไม่เหมาะกับใช้วะ ไปไหน มานี่ <laughs> ไปไหน โอเคภารกิจเสร็จสิ้น ได้อันนี้มา1ได้เหรียญ1เหรียญซอมบี้เหรียญทองนะเหรียญทอง1เหรียญ โอเคเราได้เท่งอันนั้นมาด้วย โอเคหมดพอดี โอเคเราอัปเกรดได้ยังโอเคได้แล้วเปลี่ยนเลย ขาดอีก เท่าไหร่ เราต้องรออีก2 นาทีก่อนนะ ไม่นะ ไปดูอัปเกรดอาวุธก่อนดีกว่า เปลี่ยนอะไรไม่ได้ โอเคจะได้ละเรารอให้ขายใส่ก่อน เวลเอาทันที ขาดอีก6 คน ซื้อหน่อยซื้อหน่อย ขาดอีก4 คนเอง ฮึบ ฮึบ ขายขาย ครบแล้วครบแล้ว เลเวล7ซอมบี้ตัวใหม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์ โอ้ นี่ดีนะน่ะจะได้หาซอมบี้ได้เร็วขึ้น เจอ2ด่านต่อครั้ง ก็ดีเดี๋ยวเราตังก่อน นานจังอะ ดูสิ โอเคได้แล้ว นี่ไงมี2ด่านแล้วครับต่อหนึ่งครั้งที่เราเล่นมี2ด่านให้เล่น เป็นด่านนี้แหละ มี2 สุ3ตัวเลยเนี่ย โห โอ้มันปลานี้ใส่ ไปไหน โอ้ มันหนีไปแล้ว มันเอา มันปลาใส่ตัวใหม่อ่ะนึกว่ามันอะไรวะ มันได้หลบเลย ได้มา4ตัวเอง อ้าวมันรู้ไหม ไปไหนครับไปไหนครับ เสียฟรีเลยตัวฟ้า หัวร้อนเลยทีนี้ โอ้โหไม่ครบด้วย โอเคล่าต่อ ยังมีด่านหนึ่งให้เล่น นี่ ตัวนั้นไม่หมดแล้วเหรอ ไปไหน อุ้ย เกือบเข้าป่าหนีไปแล้วไปเก็บหน่อยเพื่อนไปเก็บหน่อย ไปไหน โอ้ยค้างคาว กวน ตีนมากค้างคาว เอ้ยโดนปลาเฉย แม่งปลาค้อนใส่หัวโอเคครบแล้ว โอเคได้อีกเหรียญหนึ่งมาเหรียญทอง น้อยไอ้แท่งนีออนสีเขียว โอเค ซื้อแล้ว โอเคน้ำใหม่2ตัว ใช้ระยะเวลานานมาก ครับเชือกให้ยาวมากเลย เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้อะไรไปแบบวะ โอ้โหมีให้เล่นเกมอื่นเพื่อจะได้รับแท่งนี้ด้วย โอเคอีก15วิ44วิ นานมากเพื่อน ไม่ตัง180ละ อีก เดี๋ยวจะได้ละอีก250ต้องรีบซื้อเดี๋ยวนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วว่าเราเล่นตาหนึ่งก่อนนี่ นานมากเลย13 วิเร็วๆหน่อยดิ11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1มันต้องแรง11หรอ นี่เจอละ โอ้ต้องใช้5 อัน โอ้มันใช้แค่1 วันต่อครั้งไอ้ปืนนั้นอะ โคตรไม่ดีเลย ถ้ามันจำกัดนี่หาซื้อหาเกรดในนี้ยังดีกว่าเลย ตายแล้ว โอ้โห เป็นนะครับวัยรุ่น อุ้ยไอ้หนอนนี่ โอ้โห ไปไหนว้ายหนีแล้วไอ้หนอนนั่งมาจากไหนวะ ไปไหน หนอนนี่แม่งโคตร มาจากไหนวะ เดินชนเฉยเลย อัพอัพอัพ อัพแล้วก็ นี่อัพอ่านเวลอัพ เวล8นี่อัพเกรดอันนี้แล้วว่ะ เกรดเลย ให้เราอัพเกรดปืนอีกรอบนึง เฮ้ยแมวเราจะเล่นต่อ นี่ครับด่านหนึ่งโอเค เป็นดีกว่า โอ้โห3 ตัวเนี่ย ยิงก่อนเลยจะมีตัวเขียวขึ้นมา ทีละตัว ไปไหนฮะ ปึ๊บ อุ้ยมันโดดหนี2 ตัวติด ตัวเดียวก่อนทีนี้เห็นใส่เกาะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ได้พอดี ไอ้หนอนตัวนี้นี่ เมื่อกี้ได้อีกเหรียญหนึ่ง ฮึบฮึบ ตึบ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 เต็ม มีตังมานี่แล้วอัพ100 บาทไม่มีตังขาด100เดินเลยครับพวก รีบอัพรีบอัพ เค600อัพเลยอย่างวันนี้ ร้านเวลอัพแล้วเวล9อาวุธใหม่ 1,500เลยเนี่ยโคตรแพง ใส่เข้าไป เล่นต่อ นี่ไง ซอมบี้ ฉันจะล่าพวกนายให้หมด แล้วเอาน้ำแกไปขาย โอ้โห วันนั้นปล่อยเถอะ แม่งจ่อเยอะจังอะ ยอมแพ้เลยตอนนั้น โอ้โห ตัวแนวนี้ มันเยอะจัง แล้วมัน หลบด้วยนะ ซอมบี้แม่งหัดฉลาด กันแล้วไปไหนครับไปไหน ไปทางซ้ายนี่ไหนไม่ต้องไป ไปไหน ไปไหนไม่ โอเค ตึก ตึกตึกตึก อีก17 วิ ขายไป เก็บตังค์ซื้อปืนใหม่แล้วแม่งแบบ ไม่ได้จริงว่ะไอเนี้ย ไม่ทันการ ของเราเขาแล้วเล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว มา ไปไหนไปไหนจะไปไหน โคตรหัวร้อนเลยไอ้ซอมบี้ใส่กอด ไปไหนไปไหนอย่าเพิ่งไป ยิงอันนี้ก่อนเดี๋ยวแม่งเล่น ไปไหนครบ เรียบร้อย ให้อีกเหรียญนึงมา เหรียญที่4เหรียญทองที่4นะครับ เรียบร้อย โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะกันคลิป20 นาทีแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ ผู้คนที่คิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ ถ้ายังสนุกต่อก็จะเล่นต่อนะเกมนี้มันต้องอย่าเป็นเกมที่ใช้เวลานานมากในการเล่นเพราะว่ามันแต่ละตาไม่ต้องรอ1 นาที สำหรับคลิปหน้าก็คงเป็นเกมเป็น Plants vs Zombies แล้วล่ะ ครับคลิปนี้ก็จะจบเป็นเพียงนี้แล้วกันทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับ